สายบัวอ่อนๆนะครับ ไปดึงมาเลยนะครับเนี่ย ใบยอดสวยเราตัดนะครับผมเนี่ย เราตัดแล้วก็มาแช่น้ำไว้ครับ ตัดเป็นท่อนเป็นตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมีสายบัวปอกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มีแตงใส่ไก่ยอนะครับผมมา แซ่บพี่น้องให้น้ำลายแตก ช่วงเที่ยงนะครับผมรับตามด้วยไก่ยอนะครับ เพราะว่าเป็นของกินเล่นหรือว่ากินกับข้าวก็เป็นกับ อุ้ยหุย แครอท กินเริ่มในน้ำแล้วเพื่อนเริ่มโชยแล้ว ครับผมเรียบร้อยน่าทานครับพร้อมเสิร์ฟ จานใหญ่ๆนี่ครับ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับ ความสุขอยู่รอบตัวเราสำหรับความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับเพื่อน FC ได้รับได้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอเมนูก็คือแบบเป็นของที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ใต้น้ำลึกก็คือเป็นสายขึ้นมานะครับ ผมก็ จะมาบอกเพื่อนๆว่าไม่ใช่ส้มตำรอกอหรือว่าอะไรนะฮะแต่เป็นตำสายบัวนะครับ ผมก็อยู่ใต้น้ำเลยครับ ต้อง มุดน้ำแล้วก็ไปดึงขึ้นมานะครับ ผมเดี๋ยวมาติดตามดูว่าขั้นตอนตำยังไง กินยังไงนะครับแซ่บๆเดี๋ยว ตำให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ FC ที่เข้าคอยมากดติดตามชื่นชอบคลิปกินเที่ยวตามสุดใจนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากนะครับ FC ที่ ยังชื่นชอบนะครับผมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวไปดูสายบัวกันนะครับผมนี่ก็อยู่แบบบ้านๆนี่ครับ นี่ก็ปลูกผักไว้นี่เนี่ยไปกินได้นะเพื่อนๆเนี่ยผมก็ปลูกไว้ตามริมรั้วนี่ครับ นี่เป็นยอดมะระนะครับ ยอดผักไห่ เนี่ยยอดมะระแบบเป็นสมุนไพรนี่ครับสวยๆนี่เพื่อน นี่ครับสายบัวที่ไปหามานี่ครับผม เนี่ยสายบัวนี่ครับ เนี่ยสายบัว เห็นไหมนี่ครับสายบัวนะ สายบัวอ่อนๆนี่ครับไปดึงมาเลยนะครับเนี่ย ใบยอดสวยนี่ครับใบสวยนะเนี่ยดอก นี่เป็นบัวใต้น้ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนว่าทำยังไงนะครับผม บัวใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตัดแล้วก็ไปแช่น้ำไว้สักพักนะครับผม นี่ก็จัดเตรียมนึ่งข้าวอยู่นะครับผมทำของขายบรรยากาศยามเช้านะครับ สองเตานะครับนี่ก็ต้มข้าวโพดอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นตำแบบคล้ายๆตำผลไม้นะครับ นี่ครับบัวที่เราตัดนะครับผมเนี่ย เราตัดแล้วก็มาแช่น้ำไว้ครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เนี่ยทำความสะอาดข้างในแช่น้ำไว้สักพักนะครับผมเพราะว่า น้ำห้วยน้ำหนองบางทีมันก็ไม่สะอาดนะเพื่อนเนี่ย เราแช่ไว้สักพักแล้วก็เดี๋ยวเรามาลอกออกนี่ครับลอกเส้นในตรงนี้เขาออกเนี่ยไหนไหม แล้วก็มาดึงออกทำความสะอาดอีกรอบนึงครับแล้วก็ไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ไปตำนะครับ ตำใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ปูเค็มหน่อยๆนะครับ เนี่ยสุดยอดอร่อยครับอาหารแบบบ้านๆอาหารอีสานนี่คือสรรพคุณเขาก็สามารถเนี่ยเอาไปทำได้หลากหลายเมนูไปผัดไป แกงต้มกะทินะครับได้หลายอย่าง แกงส้มขึ้นอยู่กับแต่ละภาคก็คือ เขาจะจัดเป็นเมนูก็ได้หลายอย่างเป็นขึ้นร้านอาหารอะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ นี่ครับผมก็นี่ก็กำลังย่างไก่ย่างอะไรนะก็จะมารังสรรค์ตรงรถซาเล้งนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะมาใช้พื้นที่ตำตรงนี้นะเดี๋ยวตำให้เพื่อนดูว่าขั้นตอนใส่อะไรมั่งนะครับ นี่ก็ย่างไก่อยู่นะครับผมเนี่ยย่างไก่นะครับเป็นประกอบเป็นอาชีพได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองคอมเมนต์มาถามเป็นอาชีพแบบเสริมแบบช่วงยุคโควิดนะครับเพื่อนๆว่ายังไงมันก็ต้องทำนะครับ อย่างผมก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างนี้แหละครับผม นี่ครับผมตำนี่ปอกเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็จะมีสายบัวปอกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มีแตงใส่ไก่ยอนะครับผมมาดูกันนะครับผม นี่ครับเตรียมครกนะครับผมเป็นครกส้มตำนี่ครับ ตรงรถซาเล้งนะครับ นี่ครับผม ตำพริกกระเทียมนะครับผม ไม่ต้องเผ็ดมากเลยเพื่อนๆชอบเผ็ดๆก็ใส่เข้าไปเลยครับผม ใส่ถั่วนะครับผม ถั่วฝักยาว
มีอากาศเย็นและลมแรงค่ะ
อ๋อนี่ หนาวแล้วเหรอ ใช่เหรอ
เริ่มเย็นๆนะคะ
ผมอยู่ภาคกลาง น้องไบรท์เอาอย่างนี้ถ้าเราดูเนี่ย
นี่ครับผมเป็นมะเขือเทศนะครับผม ก็คือตำเหมือนกับคล้ายๆกับส้มตำนะครับเหมือนกันกับส้มตำ ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน ใส่มะเขือนะครับผม ไก่ย่างไก่ครับ กินกับไก่ย่างนะ นี่ครับไก่ย่างผมก็ไม้10 บาทนี่ครับย่างขึ้นเรื่อยๆนี่ครับผม น้ำมะนาวครับผม น้ำมะนาวใส่น้ำมะนาวก็คือให้ออกเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว3 รส ถ้าชอบหวาน เค็มเปรี้ยวก็ใส่ได้แล้วแต่เราชอบ ใส่ปูเค็มเข้าไปครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับผมก็เป็นสูตรส้มตำ นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมนะครับผม น้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลปี๊บก็คืออันนี้ก็เป็นสูตรแบบสไตล์แบบคล้ายๆโคราชนะครับ ก็ให้ออกหวานแล้วก็นัวน้ำปลาร้า คือให้ออกแบบกึ่งภาคกลาง ถ้าอีสานแท้ๆก็น้ำตาลออกไป เนี่ยน้ำปลาร้า2 วักครึ่งวักครึ่งหนึ่งวักกับครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าเลยครับกลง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 เลยครับผม
พอ สต็อป
นี่ครับผม พอได้ที่เราก็ชิมรสชาติแล้วก็เนี่ยได้หั่นพวกสายบัวอะไรลงไปนะครับ ใส่แตงสักนิดนะครับ เพิ่มสีสัน ช่วงเที่ยงๆนะครับผม ใส่แตงหนึ่งลูก ทำกินเองได้ครับ ไม่ยาก สูตรนี้ง่ายๆ เนี่ยเคล็ดลับตามด้วยไก่ยอนะครับ เพราะว่าเป็นของกินเล่นหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ แต่ เพื่อนๆก็กินเล่นก็ได้ครับ ไม่ได้เน้นเป็นกับ ครับเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ประมาณ1 นิ้ว พอดีคำ
ไม่ได้อัด
นี่ครับ เพิ่มสีสันนะครับ เหลืองอุ้ยหุย แครอท ใส่แครอทเข้าไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยเนี่ย ไก่ยอนิดนึง เนี่ย ผักชีครับผม แช่ฟิตไว้แล้ว สั่วสายบัว สั่วสายบัวหรือลาบสายบัวครับ ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีผัก ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีนี่เป็นลาบเลยครับ ลาบสายบัว
เหยาะเบาๆ
เนี่ยกินเริ่มหอมแล้วเพื่อนเนี่ยเริ่มโชยแล้ว เสร็จเรียบร้อยเนี่ย คลุก นี่ครับผมเรียบร้อยหน้าตานี่ครับพร้อมเสิร์ฟ ใส่ถาดใหญ่ๆนี่ครับ เห็นไหมครับถาดมาเลยนี่
ได้แล้ว
นี่ครับผมหน้าตาน่ารับประทานเนี่ยเพื่อนเนี่ย น้ำลายแตกเลยครับเนี่ย ได้ผักยอดเนี่ยยอดมะระขี้นกนี่ครับสดๆเลยเด็ดมา ครับมาชิมกัน นี่ครับผม อร่อยครับ ยอดเลย ตามเนื้อผัก อร่อยมากครับเพื่อนๆ จะเบิ้ลอีกสักคำครับ คือมันเข้ากันมากครับสายบัว สดน้ำเน้นๆ ได้ข้าวครับ กินกับข้าวก็อร่อยครับยอด
แล้วเดือนตอนไข่เค็มเพิ่มไข่เค็ม ครับเป็นสองนะลูกนะครับ ได้เลย ไม่ได้เดี๋ยวไปแยกกัน
นี่ตำไทยไข่เค็มนะครับผม
ลูกเอามีดให้แม่หน่อยมีด
นี่ครับโขลกพริก
ขอบคุณครับ
ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม นี่มะนาวครับผม ใส่แบบน้ำก็ได้ใส่แบบเป็นลูกก็ได้นะครับ นี่ครับเคล็ดลับขาดไม่ได้นะครับผม ปูเค็ม เค็มแบบหลับหูหลับตาเลยนะครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับผม ตำไทยต้องเน้นน้ำตาล ใส่น้ำปลา นะครับ1ช้อน อันนี้เป็นน้ำสต๊อกนะครับผม น้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำมะนาว1ช้อน ตามด้วยถั่วนะครับผม กุ้งฝอย ไม่ใช่กุ้งสดนะครับ แล้วคลุกเคล้าแล้วก็เนี่ยลองชิมรสชาติดูนะครับ ว่ารสชาติออกยังไง
เผ็ดนะ ชอบอันนี้
แซ่บไม่แซ่บก็เติมเพิ่มได้ครับ
อืม
ผ่าน
ถั่วคั่ว
ตามด้วยเส้นมะละกอ นี่ครับผมเรียบร้อย
ทำด้วยไข่เค็ม
นี่ครับผมเพิ่มสีสันนะครับผม เป็นไข่เค็ม พิเศษ2ฟอง นี่ครับผมใส่ถุงนะครับผม นี่ครับอีกหนึ่งครกนะครับปรุงเป็นปูปลาร้า
อืม
เขาต้องขูดด้วยนะ
อืม
เคล็ดลับเหรอ
อืมมีไหมกง บักกอก
เนี่ยตามด้วยมะกอกครับผม เป็นปูปลาร้าแซ่บๆรสอีสาน
ตามด้วยปูหนึ่งตัว น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย
ตาลปี๊บ นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้านะครับ นี่สูตรของเราต้มเองเลยครับผม1ช้อนความเข้มข้นนี่คือสุดยอดครับ
ชิม ดูก่อน
เป๊ะเลย
อืม
นะครับเป๊ะเลยตามสูตร
กับกล้วย
นี่ครับผมอีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นกล้วยนะครับผม กล้วยตานีเดี๋ยวเราจะมาตำนะครับ ให้เพื่อน FC ได้ดูกันนะครับ กับโขลกพริกกระเทียม สูตรก็เหมือนเดิมเหมือนส้มตำทั่วไป แต่รสชาตินี่คือสุดยอดอร่อยครับผมตำกล้วยตานีฝาดฝาดเปรี้ยวๆเปรี้ยวก็คือจะเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะครับผม นี่ตัวตัดก็คือเป็นมะเขือนะครับผม น้ำมะนาว ตามด้วยปูเค็มนะครับผม ตัดฝาด น้ำตาล1ช้อน นิดๆ เนี่ยน้ำปลาร้าครับส่งกิน เปิดทีไรกินนี่ทุกทีครับ
ชิมตุ๊ก
นี่ครับตามด้วยกล้วยนะครับผม กล้วยก็ฟัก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 แล้วก็ฝานใส่เหมือนกับส้มตำครับเหมือนเส้นมะละกอ หากินยากนะครับกล้วยตานีมันจะมีเม็ดนะครับรสชาติมันจะออกฝาดฝาด แต่เราใช้น้ำมะนาวเป็นตัวตัดฝาดนะครับ หรือว่าเพื่อนมีมะขามเปียกก็ใส่ได้นะครับใส่ส้มมะขามเปียกก็มันจะออกอร่อยเหมือนกัน หวานหวาน หรือว่าใส่ลูกมะยมหรือว่าใส่มะขามอ่อนนะครับผม ตำแซ่บเหมือนกัน สองลูก น้ำลายแตกเลยเพื่อนเนี่ย ตำกล้วยตำกล้วย นี่ครับสีสัน ยอด ยืนน้ำลายเอือกเลยครับ
เดี๋ยวทำไมทำงานอยู่เนี่ย เร็ว
หลัง
อะไร
มาแล้วนะ ตาไทยไปแล้ว
มาได้
ครับผม
ผักสามถุงเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เสิร์ฟด้วยผัก
ไอ้นมเปรี้ยวไฟอ่ะ
กินเลยลูกกินเลย
แม่ไม่เอาเลย
ข้าวเหนียวกี่ห่อนะ
สอง
สองห่อ
คนละครึ่งนะคะ
จ้า
เปรี้ยว
สามแถมไม่มีอะไรแถม
นี่ครับผมวันนี้ก็นี่ออกไปขายของก็นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็นก็
ฮะ
เริ่มงานตั้งแต่เช้านี้ก็ถือว่าไก่ก็หมดเกลี้ยงนะครับผม ไก่ก็ขายหมดเลยวันนี้
กี่บาทอะ
ครับผมวันนี้ก็ไปขายของก็ถือว่าหมดเร็วครับ วันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่เช้าก็ไปขายก็ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับ ก็ ขายไก่ก็หมดเกลี้ยงเลย ก็ขายไก่วันนี้ก็ประมาณ 250 ไม้ครับ ไก่10 12 13 กิโลครับ ก็ถือว่าโอ้โห เริ่มงานวันนี้ก็ผมก็ย่างทั้งวันแล้วก็ส้มตำก็ออกหลายครกครับวันนี้หมดเกลี้ยง เป็นบรรยากาศยามเย็นนี้ครับ หมดไก่หมดข้าวเหนียวก็หมดนะครับผม แล้วก็ นี่ครับผม นี่ก็เตรียมไว้เป็นพรุ่งนี้ครับ ไก่ที่เตรียมก็เตรียม ทำไก่ทำความสะอาดแล้วก็ไปหมักเครื่องหมักอะไรนะครับ แล้วก็มาเสียบก็พรุ่งนี้เช้าก็ออกขายต่ออีกวัน ก็พรุ่งนี้ก็ลุยแต่เช้านะครับ ก็เย็นๆก็นี่รีแลกซ์ก็ทำไก่ทำอะไรเสร็จที่บริเวณหน้าบ้านนี้ครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็มีอะไรทำก็ต้องทำนะครับ เพราะว่า ค้าขายตามซาเล้งก็ไปเรื่อยๆ ก็ตามตรอกตามซอยก็ สนุกดีครับ แต่ยังไงมันก็ต้องหาเพื่อนๆต้องดิ้นรนนะครับ เพราะว่าเงินทองช่วงนี้ก็หายาก ครับสำหรับผมก็ทำคลิปก็อยากให้เพื่อนดูว่า ผมเป็นอยู่ในทำอะไรประกอบอาชีพอะไรก็เนี่ยก็พยายามปรับเปลี่ยนไปทุกอาชีพว่าตัวเอง ที่จะพอทำอะไรได้ก็ทำไปนะครับผม ก็ถือว่า อย่างนี้แหละครับต้องต่อสู้กับชีวิตเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้กินเที่ยวตามใจก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากนะครับ